มานัวเนียแบบเหมือนแบบเรานั่งโซฟาอย่างเงี้ยเขาก็ชอบมานั่งใกล้ๆนั่งให้ ล่าสุดมีนี่ มือนั่งนั่งนั่งอยู่ตรงนี้เอามือวางตรงนี้
โอ
เดินเดินมานั่งเดิน้เดินเดินมานั่งนอนนอนข้างๆเอามือสะกิดให้ไปเกาผมให้
โถเอ้ย
เขี่ยมือไปเกาผม
โถลูกน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ก็คือจริงๆเราผูกพันกับเขามากๆชอบแค่ไหนคะคนดีระหว่างอันนี้กับป๊าป๊าหนูชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
ใช่ใช่ เอาไม่อยู่ในสมการแน่นอน
โถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เขาไปนั่งโชว์ตัวเพราะเดี๋ยวต่อไป
อ่ะ อ่ะลูกมานั่งลูก
เขาจะได้รับของขวัญจากใจแน่นอน
ลูกมาอ่ะ ลงมานั่งดีๆอ่ะ
อะ ระหว่างนี้อย่างแรกเลยตัวแรกเลยเธอเอาจริงๆนะคนที่มางานเนี้ย
อืม
exclusive มากเลยนะนี่ข้อมูลความลับบริษัทหมดเลยนะ โอ้ ตายแล้ว โทษนะคะเป็นชะนีเล็บเจลแกะไม่ออกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่นนท์อ่ะ นั้นเอางี้ก่อนที่เขาจะได้กินขนม superfood เขาต้องทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งให้พวกแบบเหล่าบรรดาอาซอตรงนี้ได้ภาคภูมิใจในตัวเขามีอะไรจะโชว์ไหมลูก
อ่ะฮะ อย่าทรมานเขาเลยให้เขากินเถอะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังเผื่อแบบฟังแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลนะคะนี่คือเรียกว่าอัดแน่นด้วยพลังจาก superfood จริงๆเป็นขนมที่ให้เขาทานได้ตลอดเวลาแบบไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่ามีประโยชน์มากๆนะคะอย่างซองส้มที่นันนถืออยู่อ่ะเขาเป็นรสทูน่าผสมแซลมอน สำหรับโอ้โหนี่ไม่เรียกกินขนมนะลูกนี่เรียกกินอาหารหลักเรียก main dish ขนาดนี้เลย คือตัวนี้จะมีโปรตีนแล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะคะเป็นส่วนผสมจากทูน่าแล้วก็แซลมอน ชอบมากวันนี้นูน่าคือกินแฟตกินไม่หยุดบอกเลยรู้เลยว่าอร่อยรู้เลยว่าถูกปากนะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราจะมีซองสีเขียวด้วยนะคะ เรามีซองสีเขียวอยู่ตรงนี้นะซองสีเขียวเนี่ยจะเป็น spinach and goji berry ตัวนี้ถ้าหมาตัวไหนที่แบบหมาน้องหมาน้องแมวที่แบบว่า แพ้ง่ายอยากมีภูมิคุ้มกันต้องตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยจะมีตัวซองม่วงจะเป็น barbecue chicken and quinoa โอ้สุขภาพดีเวอร์ไม่มีเกลือไม่มีน้ำตาลไม่มีส่วนผสมของนมนะคะเหมาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากจะแบบว่า on a diet เหมือนแบบ ควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยให้กินขนมอันนี้ได้ หมดหรือยังอะซองหนึ่งอะ ฮะ
หมดแล้ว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 
โอ้โห
นะนะ
หมด
อ่ะพี่ดาวขอมือพี่ดาวขอมือ
พี่ดาวขอมือ
นี่นี่
ไม่ได้ขอมือพี่ดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วขอมือน้องขอมือน้องให้
ขอมือหน่อยได้ไหมคะคนดี
ขอมือ อีกข้างอีกข้างได้ไหมครับ
อีกข้างด้วยได้ไหมคะ
อีกข้างอีกข้างอีกข้างเออ
อีกข้างด้วยได้ไหมคะเออเก่งมากขอเสียงปรบมือดังๆให้นูน่าหน่อยค่ะ ความสามารถเยอะของจริง
อ่า
แล้วก็สมมติว่าใครที่เห็นเขาทานอร่อยแบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเรามีลงทุนอะไรฉีกกี่ซองหมดแน่นอนดูทรงแล้วนะคะ
ไปด้วยครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พูดกับแฟนๆ แล้วก็รวมถึงเรียกว่าคุณลูกค้าที่สนับสนุนแบรนด์เรามาตลอด 7 ปีที่ผ่านมานิดนึงได้ไหมคะ
ครับก็วันนี้นะครับผมในนามตัวแทนของทางบริษัทแล้วก็ทีมงาน Regalos นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่านะครับร่วมมาแบ่งปันประสบการณ์ความสุขความภูมิใจของเราชาว Regalos ทุกๆคนนะครับแน่นอนนะครับว่า without การ support แล้วก็กำลังใจที่ดีจากทุกๆท่านเนี่ยเราคงมาไม่ถึงจุดนี้แน่นอนนะครับตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทีมงาน Regalos ของเราให้ความสำคัญมุ่งมั่นนะครับที่จะผลิตอาหารสำหรับน้องแมวแล้วก็น้องหมานะครับโดยการคัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากลเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นเสมือนของขวัญสุดพิเศษนะครับกับน้องหมาน้องแมวที่เป็นสมาชิกที่สำคัญของทางคนในครอบครัว นะครับด้วยความมุ่งมั่นนะครับในการพัฒนานวัตกรรมสินค้ากับความซื่อสัตย์ แล้วก็ร่วมเดินทางมากับเราจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็คาดหวังว่าเราจะได้ร่วมประสบการณ์ moment ว้าวๆแบบนี้กันไปอีกไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณบริษัทหน่อยค่ะ ไม่น่าเชื่อพูดทีละสิ่งแบบครบ ขอแสดงความยินดีกับ Regalos ด้วยนะคะ ว้าว 7 ปี Happy Regalos และตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เราจะขออนุญาต
เธอมีใครในใจไหมที่แล้วมาบอกให้ฉันรู้ถ้าฉันไม่รู้มันก็ยังยากทุกคน
ฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจแต่ตัวฉันจะมีใครแล้วเปล่าหลังใจใจอยากให้เธอพิสูจน์
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันไหม เธอจะอยากจะลองก็แค่เข้ามาเท่าไรก็แค่มองตา ให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ทุกคน ก็แค่อยากจะพิสูจน์เพื่อจะมีแรงบางอย่างที่เข้ามาดึงดูดร่างกายมันอ่อนแรงว่าหมดคำพูด When I go you around everything's all good that's so good แค่มีเธออยู่ใกล้ๆถ้าเธอไม่ว่าอะไรช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม It's gonna be alright ก็แล้วกันกันถ้าเธอไม่มีใคร Give me a try
ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจแต่ตัวฉันจะมีใครแล้วเปล่าหลังใจใจอยากให้เธอพิสูจน์
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไป
ให้ถึงลูกๆเราจริงๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากคอย support Regalos ด้วยนะครับผมแล้วก็ งานตัวเอง
เยอะมาก มันนานเลยล่ะ อืม
ครับ
อืม
ฝากกิจการค้าไทยแลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Overdose นะครับ แล้วก็ High and Low นะครับผมแล้วก็ ฝากอัลบั้มเซเว่นนะครับ แล้วก็ ฝากงานนนนเซเว่น Listening and Birthday Party ด้วยนะครับ เดี๋ยวใครมีบัตรแล้วนะครับ ไปเจอกันนะครับผมใครไม่มีบัตรนะฮะ ไม่ต้องไปซื้อราคา up นะฮะ ครับ เจอกันครับผม
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผู้แขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับสื่อมวลชนนะครับที่ สละเวลามาร่วมกัน สนุกใน moment ของครบรอบ 7 ปี Regalos ในรอบนี้นะครับก็คาดหวังว่าจะได้รับการ support และสนับสนุนจากทุกๆคนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับ
จาก feedback ที่ผ่านมาตั้งแต่เราเริ่มเปิดแคมเปญว้าว7ปีอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับจากทั้งคู่ค้าแล้วก็ลูกค้าเองด้วยนะครับปีนี้เองเราจัดหนักจัดเต็มนะครับจากการเดินทางตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการ support และการเชื่อมั่นที่ผู้บริโภคมีให้กับสินค้าของเราครับผม
เห็นว่าในก้าวต่อไปของ Regalos เองก็ตั้งเป้าที่จะนำจัดจำหน่ายออกสู่ต่างประเทศคือเราตั้งใจที่แบบว่าจะไปสู่แบบตลาดโลกเลยทีเดียว
ครับผมต้องเรียนตามตรงว่าวันนี้ตลาดสัตว์เลี้ยงมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับตลอด 5 ปีที่ผ่านมาหลังจากโควิดตอนนี้ประเทศไทยน่าจะอยู่ใน top 5 ของประเทศที่ส่งออกแล้วทาง Regalos เองก็เล็งเห็นโอกาสตรงนี้เหมือนกันนะครับเราต้องการที่จะปั้นแบรนด์ของเราไม่ใช่แค่เป็น local brand เราอยากจะผลักดันให้เป็น global brand นะครับปีนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้มี การเปิดตลาดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามที่จีนนะครับก็คาดหวังว่าในปีหน้าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้แบรนด์เนี่ยเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องครับผม
ในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะปีที่2แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับแบรนด์
ครับ
สนุกอยู่
สนุกครับสนุกครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณทาง พี่ๆ Regalos มากๆครับที่ให้โอกาสผมได้เป็นตัวแทนทำหน้าที่ตรงนี้ในการแบบว่าช่วยประชาสัมพันธ์หรือว่าช่วยแนะนำให้คนอื่นๆมาสนใจ Regalos อะไรแล้วก็มีทั้งโครงการดีๆหลายๆโครงการที่ได้ร่วมทำด้วยกันด้วยอะไรครับรู้สึกดีใจมากๆขอบคุณที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้ครับ
ครับผม ครับผมมีไป ใช่เรามีไปแจกอาหารให้กับน้องหมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ส่วนตัวเราประทับใจยังไงบ้างคะที่แบบพอเราได้เห็นแบบเขาเรียกสุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ Regalos เองเนี่ยเขาก็คัดสรรเนื้อคุณภาพจริงๆ
ก็รู้สึกเชื่อมั่นครับรู้สึกเชื่อมั่นแล้วรู้สึกมั่นใจว่าเราสามารถแบบว่าให้ลูกเราเนี่ย ได้กินได้อย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจากที่ได้ทำงานด้วยกันมาตลอด2ปีก็ได้เห็นจริงๆว่าทางพี่ๆ Regalos เนี่ยเขาตั้งใจเลือกตั้งใจทำตั้งใจ ตั้งใส่ใจที่จะ ให้ผลิตภัณฑ์มันออกมาดีแล้วก็เหมาะกับน้องหมาน้องแมวทุกคน
สุดท้ายอยากให้ผู้บริหารกับณนนท์นะคะ ฝากแบรนด์ในฐานะพรีเซนเตอร์แล้วในฐานะเจ้าของแบรนด์
ครับผมก็ในนามของทางด้านบริษัทนะครับต้องขอขอบคุณจากใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทุกๆพลังใจทุกๆการ support ตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็คาดหวังครับว่าเราจะร่วมประสบการณ์ว้าวกันต่อไปนะครับในระยะเวลา อีกยาวๆนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับก็ฝาก support พี่ๆ Regalos ด้วยนะครับทุกคนตั้งใจทำงานกันอย่างมากนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมที่จะได้ทางผมแล้วก็ทาง Regalos จะด้วยทำด้วยกันอีกในอนาคตครับ